จะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งแหน่สูบยาสามกอกแล้วเบิ่งพี่น้องจุดไว้ซื่อๆ ห้วยห้วยขึ้นแล้วเบิ่งพุ่นน่ะจ้ะ วันนี้คุณอุบลวันนี้เจ๊ตู่จะขอรัฐบาลไทยให้เจ้าเด้อแต่ว่าหังบ่ทันได้จุดขออนุญาตจุดเลขลาวให้เพิ่นซะก่อนเนาะค่ะเนาะตอนนี้ จุดหวยลาวก่อนแล้วก็เจ๊ตู่ก็จะจุดรัฐบาลไทยให้อีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะสำหรับคุณอุบลเนาะค่ะเนาะจ้ะ อันนี้กำลังมาแล้วอุ้ยสองมาแล้วพี่น้อง สองมาแล้วสองอะไรเอ่ยสองอะไรเอ่ยจ้ะ โอ้ยสองอย่างน้อเนาะ เมื่อนี้ไหว ตาไหวตาไหวปู่ไหวย่าไหว วันนี้ไหวแต่เช้าก็บ่ได้พี่น้องมันฮ้อนอยู่นี่มันแดดหม้องนี้จ้ะต้องไหวช่วงนี้ช่วงบ่ายช่วงแลง บุหรี่เหล้า พ่อเพิ่นมักตัวพี่น้อง ขอเงินจ่ายค่าบ้านเพิ่นแหน่พ่อเอ้ยเงินบ่พอ สองหยังน้อเนาะสองอะไรเอ่ยสองอะไรเอ่ย รอสักครู่รอสักครู่ ตัวนี้จะเป็น เลข อัน ฮานอยเด้อจ้ะเอิ้นละอันลาวเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าสำหรับตัวนี้อันจะขอนำองค์ปู่พญานาคของคุณอุบลนี่จะเป็นเลขไอ้ รัฐบาลไทยว่าสิขอให้เพิ่นแต่ว่ายังบ่ทันได้ขอเนาะก็เตรียมธูปไว้อยู่ อ่าก็รอ อาศัยดวงเพิ่นอันนี้องค์ปู่องค์ย่าเพิ่นเด้นี่องค์พญานาคของคุณอุบล เอฟ ซี เพิ่นฝากเกตู บูชาไว้ท่าเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ สองอะไรเนาะเนาะสองอีหยังเนาะเนาะสองอะไรเอ่ย อ่าทางนั้นก็เบิ่งอุ้ยสองหนึ่งที่พี่น้อง แต่ว่าเจตู่ก็ขอจุดของ คุณอุบลด้วยนะจุดรัฐบาลไทยให้ด้วยแต่ตัวที่พี่น้องเบิ่งอยู่นั่นจะขอเป็นลาวเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าพี่น้องเอาไปไทยก็ได้ วันนี้เราจะมาขอโชคไปด้วยกัน ไหว้ปู่มื้อนี้อู้ยบักแตงโมหน่วยบักใหญ่ปู่เอ้ย อ่า พ่อเอ้ยแตงโมหน่วยบักใหญ่ ขอโชคขอหมานนำพ่อนี่ล่ะบ่ได้ไปขอนำผู้อื่นดอกขอเงินนำแม่นี่ล่ะจ่ายค่าที่ค่าบ้านค่าเรือนค่าซานเพิ่นเด้อแม่เอ้ย ตายเอดเลดดีลูกนี่บ่มีเงินให้เพิ่นนี่ สิพาพ่อพาแม่ไปอยู่ไสล่ะคันเพิ่นไล่หนี ซอยลูกเด้อพุ่นน่ะเนาะ อันนี้จะเป็นรัฐบาลไทยตอนนี้จะเป็น ลาวพัฒนา ผู้ใดมักลาวจัดลาวผู้ใดมักไทยจัดไทยเนาะค่ะเนาะ อ่ารวยรวยกันสุผู้สุคนเนาะค่ะ พุ่นน่ะเบิ่งดูพุ่น สองหนึ่งมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าตัวที่สามจะเป็นเลขอะไรนะคะ อ่าสำหรับรายชื่อ เอฟ ซี ก็อยู่ในกระดาษเด้อพี่น้องเด้อเจตู่ก็เขียนให้เรียบร้อยผู้ใดถวายแน่เนาะค่ะเนาะ อ่าเราถวายร่วมกัน ไปใส่ รวยรวยพี่น้องเอ้ยรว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 ยกัน สุผู้สุคน ตัวที่สามกำลังจะมาจ้ะ ขอถูก โอ้ยแม่นเก้าหรือแม่นศูนย์เนาะบัดนี้พี่น้อง โอ้รัฐบาลไทยก็มาเพราะรัฐบาลไทยบัดนี้ เดี๋ยวเด้อเอา วันนี้ก่อนสำหรับรัฐบาลไทยรอดูช็อตครั้งที่หลังเนาะค่ะเนาะจ้ะ รัฐบาลไทยจะเป็นดวงของคุณอุบลค่ะของคุณอุบลค่ะ จ้ะ เอฟ ซี ในกลุ่มเนาะค่ะเนาะจ้ะเพิ่นก็ได้บูชาองค์ปู่พญานาคไว้แล้วเพิ่นก็บอกว่าฝากเก้ไว้เด้อ จ้ะบ่ต้องส่งมาดอกบ่มีหม่องบูชาอยู่ไกลว่าซั่นเห็นว่า ก็เลยเอาไว้นี่ก่อนเนาะค่ะเนาะจ้ะ ศูนย์บ่พี่น้องบุ้ยคืองามแถมมื้อนี่แหม ศูนย์คือเก้าเนาะเนาะ รัฐบาลไทยก็ออกมาแล้วหนึ่งตัวแต่ไม่บอกเพราะว่ารอให้ เอฟ ซี มาดูเองค่ะรอให้มาเบิ่งเอง จัดจัดจัด มาแล้วมาแล้วสองหนึ่งเก้าอ่ะค่อยค่อยค่อยเบิ่งพี่น้อง มหาลาภ เก้าอีหลีวะพี่น้องแม่นบ่ฮะ เก้าจริงๆนั่นแหละ เก้าจริงๆอ่ะสรุปสรุปผลหวยลาววันนี้ สองหนึ่งเก้าหรือว่าเก้าหนึ่งสองค่ะเฮาไปตัดเล่นก็เป็นเก้าสองสองเก้าหรือว่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหรือว่าสอง เออหนึ่งสองสองหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นลาวเด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนาวันนี้รวยรวยกันสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะเอาขอให้โชคขอให้หมานขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ขอให้ปังปังสำหรับ เอฟ ซี ที่ถวายวันนี้นะคะ วันนี้ขอให้รวยรวยขอให้พวกเจ้าร่ำร่ำรวยรวยกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ยสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะอ่าคุณแพงมาคุณ คุณหงบ่แล้วก็ เจกัญญาแล้วก็เจอุบลแล้วก็อีหยังอีกเนาะตาบ่ดีพี่น้องเอ้ยแล้วก็ไผแน่อีกหลายๆท่านเนาะค่ะเนาะขอให้รวยๆกันสุผู้สุคน วันนี้ป้าดดูดจนเมดพี่น้องแล้วเบิ่งสามกอกดูดเจียงมิ้นลินเลย เออ แสดงว่าเราหิวแห้งเราสูบดูดบุหรี่ จ้ะเอารวยๆกันสุผู้สุคนมื้อนี้ขอให้เงินหมื่นเงินแสนเข้าในกระเป๋าเด้อพี่น้องเด้อโชคโชคมันหมานลำลำรวยรวยๆจ้ามื้อนี้โชคโชครวยรวยๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปต่อรัฐบาลไทยดวงของคุณอุบลล่องเบิงเนาะค่ะเนาะอ่า พี่น้อง ไปไปต่อช็อตหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าจ้า